อันนี้นะคะละมุดสองแบบนะ อันนี้คือแบบยาวๆเนาะ แบบนี้คือแบบยาวๆนะคะ
You get one that look at
แบบนี้คือแบบสั้นๆนะแบบสั้น
look at shit.
แต่ดูเนื้อของมันสินะ ดูเนื้อของมันนะ
He finished it all already.
แตกต่างมากเลยนะคะ อันนี้เหมือนจะสุกดีมากนะ สุกดีนะ สีเหลือง
Always done.
นะ สีส้ม อร่อยอร่อย แบบสุก เราดูแล้วมันจะสุกเนาะ ไอ้ตัวนี้เราดูแล้วเหมือนจะไม่ค่อยสุกนะ แต่ว่าที่จริงมันก็นุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองก่อนนะคะว่าตัวไหนอร่อยกว่านะ เห็นไหม เนื้อข้างในนะคะเนี่ย เนื้อข้างในจะเป็นแบบนี้เนาะ ตัวนี้นะคะดูเนื้อข้างใน เห็นไหม เนื้อข้างมันแตกต่างมากเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ เห็นไหมแตกต่างไหมคะ สองสีแตกต่างเลยนะคะ อ้าว เดี๋ยวเราจะลองชิมดูนะคะ ว่าสีไหนอร่อยกว่ากันเนาะ อ้าว เริ่มที่สีนี้ก่อนเลยนะคะ เนี่ย สีนี้นะ
Is that all the for dinner? So the ice cream for dinner?
ก็โอเค หวาน
Snack?
หวานนะคะ หวานมาก
The whole entire ice cream.
อืม
By yourself.
อร่อย ไหนตัวนี้ ตัวไหนจะเหมือนที่บ้านมากกว่าเนาะ อืม ตัวนี้
Daddy, where are we going now?
ตัวนี้จะเหมือนที่บ้านกว่านะ ตัวนี้
Mommy.
ตัวนี้เหมือนบ้านมากนะ เหมือนที่บ้านมาก
Well, how about gifts for presents for Christmas?
I go home first.
Mommy, toilet paper.
อืม ตัวสีเหลืองนะ ตัวนี้จะเหมือนที่บ้านนะ ตัวนี้จะแบบกรอบหน่อย แต่ว่ามันจะแบบ อ่า รสชาติของมันจะจืดหน่อยกว่าตัวนี้นะ ตัวนี้เหมือนจะสุกดีอะนะ แต่ตัวนี้เหมือนจะยังไม่สุกเท่าไหร่ แต่ว่าที่จริงมันสุกแล้วนะ แต่ดูหน้าตาของมันนะคะ จะเป็นแบบนี้เนาะ เห็นไหม เป็นแบบนี้ ตัวนี้เมื่อวานกินไม่มีเม็ด อ๋อมีเม็ดอยู่เลย อืม
What is that?
อ่า สองเม็ดแตกต่างไหมคะเนี่ย
That's that blue. Oh, that one that, that has those big seeds?
อืม
I don't know.
อันนี้ของนี้เนาะ อันนี้ของนี้
This is like it.
มันก็เหมือนกันคล้ายๆกันแหละนะคะ ไม่แตกต่างนะนะ นะ
Where's we go?
Yeah.
อืม
Where's my phone? I don't know.
How is it?
Daddy,
ลูกชายคนเดียวที่ชอบนะ คนไอ้ลูกสาวไม่มีคนชอบเลยนะคะละมุดนะเด็กน้อยในอเมริกา เด็กน้อยในอเมริกามีแต่ลูกชายที่ชอบละมุดนะคะ คนอื่นไม่ชอบนะคะ
Daddy, I want to use the phone.
เดี๋ยวเอาไปให้สามี
Where's my phone?
สามีชอบอยู่นะคะละมุดสามีชอบนะคะ
You know where my phone is?
นี่นะกลางคืนเลยนะคะกำลังขับรถอยู่ค่ะ
Said maybe.
แต่ว่าเราก็กินผลไม้ไปด้วยนะคะ กินผลไม้นะคะ
What is that? Mm.
Be careful. Sit down, sit down.
I'm trying, but this is in the way. What is you're doing something? I'm not blind. I try. I wanna try. What? Can I try? Can I try?
You can try, but you say you don't like it.
Oh, that was the that that it was that one.
Yeah, it's the thing, the black thing. You don't like it.
Ew. No.
Nobody like it. Only me, Daddy, and Lucas.
Mommy, do you know where my phone is?
Your phone is under right there.
So where?
You see the light under uh J- Angel tablet.
What is that? No. Look at
Careful, you hit baby, okay?
Because it is my toy.
Mm. อันนี้จะกรอบหน่อย
Look at
Angel, what are you doing?
No.
Hmm?
I don't I have no space.
อันนี้นะแล้วก็ทำไข่ด้วยนะคะทำไข่ เดี๋ยวเราจะผัดข้าวด้วยนะ จะเอาข้าวผัดนะอันนี้นะผัดข้าวนะ ผัดข้าวนิดหน่อย ไม่มีอะไรเลยนะมีแต่ซีซอสเกลือ ผัดข้าวให้อุ่นนะ จะได้แบบอยากกินเนาะ เพราะว่าข้าวมันเย็นแล้วนะ ไม่ได้อ่าใส่ไฟฟ้านะคะอืมใส่ไข่เข้าไปแล้วนะคะ เราใส่ไข่แล้วจ้าแบบบ้านๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยจ้า กินไข่
Angel, you're doing it
ตัวเล็กกินไข่
I don't open you.
เออ where our spoon ใส่ for you both.
That that was Angel.
I hear from you both.
What do you mean? I don't fart. Daddy farts and you fart. Dada.
เอามีข้าวผัด
Oh.
เอามีตำอ่าตำข้าว อืม มีไข่ทอด
What does that actually look?
มี asparagus หน่อไม้ฝรั่ง <coughs> แล้วเราก็มีอ่าเนื้อ
Let me eat it. I want to eat it.
You full?
Look, look at it. Look at that. Angel. Yeah.
โอ้มีเด็กด้วย ขากลับบ้านก็มีรถอุบัติเหตุเยอะเหมือนกันนะเนี่ยอ่าตอนนี้เราอยู่ใกล้ๆวอชิงตันดีซีแล้วนะคะ ใกล้ๆแล้วจ้า
Daddy, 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 daddy. Yeah, I know the Lincoln Memorial. It's he he like the Link, the President Lincoln is sitting on a chair somewhere in there.
Welcome to District of Columbia.
Yeah, District of Columbia.
Ow, my, ow. Capital Plaza Arena.
Baby, Chet
three ninety-five.
In a quarter mile, keep right to stay on I three ninety-five North. Follow signs for Capitol Hill, Nationals Park.
Lincoln Memorial, Washington Monument.
Us, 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 us.